ครับวันนี้เรามาดูการปลด Gmail ของมือถือ Wiko กัน ตัวนี้เป็น Wiko Learning สี่ Plus นะครับ Wiko Learning สี่ Plus ตัวนี้ไม่ Android เจ็ด ก็ Android แปด นะ ที่ดูนะครับ เดี๋ยวเราดูการตั้งค่านะครับ วิธีการแก้ปัญหาทำยังไง ขั้นแรกนะครับ ถ้าเราเซตค่าเครื่องเนี่ยนะครับ ก็ทำการใส่ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะนะครับ ใส่ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าไม่ใส่ Wi-Fi มันก็กดข้ามไม่ได้เนาะโอเคเนี่ยครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็กดถัดไป ทีนี้เวลาเรากดถัดไปเนี่ย มันจะทำการเช็คนะครับ ว่ามือถือเครื่องนี้เคยใส่อีเมลมาหรือไม่นะครับ ถ้าเคยใส่เมลมา มันจะให้ใส่เมลเดิมนะครับ เพื่อทำการเซตค่าเครื่อง ไม่งั้นก็จะไปต่อไม่ได้ อ่า ตรงนี้แหละครับจะกลายเป็นปัญหา เพราะว่าเวลาซื้อมือถือมาเนี่ย ส่วนใหญ่คนจะให้ร้านใส่เมลให้นะนะครับ ทีนี้พอล้างเครื่องปุ๊บนะครับ เครื่องจะติด Gmail ทีนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นอาการตัวนี้แหละนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะ ตอนนี้มันกำลังทำทำการเช็คเช็คระบบอยู่ โอเค เนี่ยครับ หลังจากมันเซตค่าเครื่องปุ๊บ มันจะให้ใส่อีเมลนะครับ ถ้าเราใส่อีเมลผิดก็จะไปต่อไม่ได้นะนะครับ ต้องเป็นเมลเดิมเท่านั้น ทีนี้ถ้าเกิดอาการนี้เราจะแก้ปัญหายังไง โอเค ให้ท่านกดย้อนกลับไปที่หน้าแรกนะครับ กดย้อนกลับไปหน้าแรกมาตรงหน้า Wi-Fi ก็ได้นะครับ เลือกเข้าไป Wi-Fi สักอันนึงนะครับ จากนั้นกดตรงรหัสผ่านพิมพ์มั่วลงไปเลย เสร็จแล้วติ๊กโชว์ให้โชว์รหัส จากนั้นกดดับเบิลคลิกใส่ มันจะมีคำว่า Search เห็นไหม กด Search ครับ ป้าบเข้าไป ดูเหมือนจะง่ายนะครับรุ่นนี้ แต่ที่จริงปลดยากมากนะนะครับ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บนะครับ ให้ท่านกดตามนี้เลยนะครับ No thanks เราจะไปทำการดาวน์โหลดตัวจำลอง Launcher นะครับ เพื่อเข้าไปดูรุ่นของ Android ก่อนนะครับ พิมพ์คำว่า frp Tool ซึ่งจะเป็นการค้นหาเว็บนะครับ frp Bypass กดเข้าไปตรงนี้ โอเค รอสักครู่นะครับอ่ะ ไม่วิ่ง เดี๋ยวตอนนี้ต้องรอนะครับ อ่ะ มาแล้ว รู้สึกว่าจะหน่วงเนาะ มือถือรุ่นนี้อาจจะช้าหน่อยนะครับขึ้นมาแล้ว ทีนี้เลื่อนหา เราจะไปโหลดตัว เอ พี เอ็กซ์ Launcher นะครับ เพื่อเราจะไปดูรุ่นของ Android ก่อน เพราะว่าตอนนี้เราเรายังไม่รู้เลยว่าตัวนี้มัน Android รุ่นอะไรเนาะนะครับ ถ้า Android เจ็ด นี่จะปลดแบบธรรมดาไม่ได้นะครับ ต้องไปเปิดปิดในตั้งค่าอีกนะครับ เยอะเลยนะครับ โหลด เอ พี เอ็กซ์ Launcher นะครับ เอ พี อี เอ็กซ์ อ่าโหลดได้ไหม โหลดแล้วไม่เด้งอีกนะครับ ปัญหาของมือถือรุ่นนี้เยอะเลยเนี่ยไม่ไป โอเค ถ้าไม่ไปเราจะทำยังไงนี่กดย้อนกลับครับ ลองใหม่ดิ ขึ้นไหม ไม่ขึ้น โอเค ไม่ขึ้น อ่ะ ลองเลือกตัวนี้ดู เดี๋ยวเราจะลองเข้า Google Chrome นะครับ พิมพ์คำว่า Chrome ลงไปในช่องค้นหาเลย นี่โผล่ขึ้นมาแล้ว กด Chrome ครับ โอเค ปกติแอปพวกนี้มันจะอยู่ในตัวเครื่องอยู่แล้วนะครับ แค่รอให้เราดึงขึ้นมานะครับ แต่เราต้องค้นหามันนะครับ อ่ะ พอเข้ามาลองใหม่ frp Tool ใหม่ โอเค อ่ะ เข้าเว็บ frp Bypass ครับทีนี้ เข้ามาได้ละ พอเข้ามาได้ทีนี้ เดี๋ยวเราจะทำการลองโหลดไฟล์อีกรอบหนึ่งนะครับ เอ พี อี เอ็กซ์ Launcher ท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆในช่องมีเยอะนะ ที่ผมทำคลิปออกมาส่วนใหญ่จะเป็นในการช่วยในการแก้ไขปัญหานะครับ อ่ะโอเคเนี่ยครับ เจอละก็กดเปิดเลย อ่ะจากนั้นกดตัวนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ รอให้มันดาวน์โหลดนะตัวนี้ เนี่ยครับ ทีนี้มันจะให้เราอัปเดตสิทธิ์ของ Google Chrome นะครับ ก็ต้องกดเปิดแบบนี้นะครับ เพื่อให้มันสามารถบันทึกไฟล์ได้นะครับ กดโอเค จากนั้นรอมันขึ้นมานะครับ รอให้มันโหลดเสร็จ ถ้ามันไม่ขึ้นกดตัวนี้ดูนะครับ ไปที่ดาวน์โหลด เนี่ยไฟล์ที่เราโหลดนี้ โหลดเสร็จแล้วไม่โชว์ ก็ดับเบิลคลิก อ่ะคลิกใส่มันเลย นะครับ เสร็จแล้วเราจะต้องเปิดไม่รู้จักแหล่งที่มานะครับ กดแบบนี้ กดที่คำว่า unground นะครับ นี่ตัวนี้ กดเปิด unground นะครับ เพื่ออนุญาต เพราะว่าแอปที่ไม่ได้โหลดจาก Play Store เนี่ย มันจะต้องกดอนุญาตไม่ไม่รู้จักแหล่งที่มานะครับ จากนั้นก็เปิดครับแบบนี้ เพื่อทำการติดตั้ง อ่า install เลย โอเค จากนั้นกด Open ครับ ตัวนี้เป็นการจำลองเข้าสู่หน้าการทำงานของตัวเครื่องนะครับ แต่ที่จริงยังไม่ได้ใช้งานนะนี่นะครับ อันนี้เราแค่จำลองเข้ามานะครับ เพื่อมาดูระบบของตัวเครื่อง แต่ถามว่าแอปพวกนี้ใช้ได้ทั้งหมดไหม ก็ได้บางแอปครับ เข้าไปที่ Setting เราจะไปดูรุ่นนะครับ ไปที่ About Device นะครับ About Phone เนี่ยครับ จะเห็นว่า Android เจ็ด เห็นไหมนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นรุ่นของมือถือเห็นไหมครับ นี่ Android เจ็ด นี่ Learning สีพัดนะครับ Android เจ็ด ถ้าเป็น Android เจ็ด นี่ถือว่ายากนะครับ อ่ะ ทีนี้ในการแก้ปัญหาเราจะทำยังไง เราจะไปทำการปิดการทำงานของตัวแอปของระบบก่อนนะครับ ไปที่ Setting ไปที่แอปนะครับ เลื่อนหาคำว่า Application หรือแอปนะครับ เข้าไปตัวนี้ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราปิดแอป ตัวนี้นะครับ Google Play Service เนี่ย กด กดเข้าไปที่แอปแล้วกด Disable นะครับ อ่า พอดีผมสั่งปิดไปแล้วนะครับ อ่า ตัวนี้ Show System ตัวนี้นะครับ ลองเลื่อนลงมา เราจะปิดอีกตัวหนึ่งก็คือ Google Account Manager นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ ไฟล์ของระบบตัวเครื่องจะเยอะนะครับ ต้องเลื่อนหาแป๊บหนึ่ง โอเค เนี่ยครับตัวนี้ ปิดตัวนี้ครับ ถ้ามัน enable อยู่แสดงว่ามัน อ่ะ กดปิดนะครับ กด disable เนี่ยมันจะต้องปิดแบบนี้ โอเค จากนั้นนะครับ เราจะไปทำการติดตั้งแอปนะครับ อ่ะ ต้องเปิด เปิดตัวนี้ เออ ต้องปิด ปิดตัวป้องกันระบบของตัวค้นหาก่อนนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ เข้าไปที่ security นะครับ ไปทำการติ๊กออกทั้งหมด โอเค จากนั้นเราจะไปลงแอปตัวหนึ่งช่วยครับ แอปตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้เราสามารถ เพิ่มเมลตัวใหม่ได้นะครับ ใน Android เจ็ด นะ นะครับ หลังจากปิดแอป ป้องกันระบบแล้วก็ปิดแอป อ่า Google Play Service นะครับ เรียบร้อย เราจะไปทำการติดตั้งติดตั้งแอปเพิ่มตัวหนึ่งนี่ตัวนี้นะครับ อ่าทำการกดติดตั้งเลย เดี๋ยวแอปตัวนี้ผมจะวางไว้ใต้คลิปนะ เพื่อให้ท่านได้โหลดไปใช้งานได้นะครับ ท่านไหนที่มาเยี่ยมชมนะ โอเค รอสักครู่นะครับ ตัวนี้จะติดตั้งนานหน่อยนะ เนี่ย เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็กดเปิดเลย อ่า ถ้าเราไม่ติดตั้งแอปตัวนี้เราจะกดเข้าที่ Play Store เนี่ยมันจะเด้งออกเลยนะครับ หลังจากปิดไอตัวระบบป้องกันแล้วก็กด Google Play Service นะ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะไปหลอกนั่นเองนะครับ ตัวแอปนี้กดเข้าที่ Google Play ครับ เนี่ยเห็นไหม มันจะเด้งให้เราใส่เมลแล้วทีนี้ นะครับ พอขึ้นมาแบบนี้ก็ใส่เมลใหม่เลยนะครับ ใส่เมลใหม่เลย Android เจ็ด มันจะต้องทำแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ทำแบบนี้จะทำจะแก้ไม่ได้ อ่ะ ตอนนี้รอสักครู่นะครับ หลังจากใส่เมลก็ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับ ก็ใส่เมลใหม่เรียบร้อยก็ จะเด้งขึ้นมาแบบนี้ เดี๋ยวลองเช็คระบบอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้แสดงว่าเสร็จแล้วนะ เราไม่ต้องมาสนใจนะครับ แต่ว่าเมลเราเข้าไปแล้ว ลองกดย้อนกลับครับ ไปที่ตั้งค่า เสร็จแล้วนะครับ ไปที่ อ่า Account ตรงนี้นะครับ อ่าลองเข้าไปดูเนี่ยครับ เมลที่เราใส่เข้าไป เนี่ยเข้ามาแล้วเห็นไหม นะครับ ทีนี้ เรากดย้อนกลับไปหน้าแรกเลยครับ กดย้อนกลับไปหน้าแรกเลย แต่ก่อนที่จะกดย้อนกลับนี่เราต้องไปเปิดแอปที่เราปิดลงไปก่อนนะครับ เนี่ยแอปที่เราปิดไว้นะครับ ไปที่โหมด disable ที่เราปิดไว้ นะครับ กดเปิดขึ้นมา ไม่งั้นระบบจะไม่ทำงานนะครับ ระบบจะผิดพลาด โอเค เสร็จเรียบร้อยกดย้อนกลับนะครับ ไปที่ตัวระบบป้องกันอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เราจะต้องทำการเปิดคืน อ่าลองเลื่อนดูครับว่าแอปที่เราปิดเมื่อสักครู่นี้เปิดขึ้นมาหมดหรือยัง อ่าสักครู่นะครับ อ่ะนี่ครับอีกตัวหนึ่ง อ่ะกดเปิดกลับคืนนะครับ โอเค จากนั้นกดย้อนกลับนะครับ มาที่ Security ครับทีนี้ Security ตัวที่เรา ติ๊กออกนะครับ ตอนแรก อ่ะเนี่ยครับ กดเข้าไปตัวนี้ จากนั้นเข้าตัวนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราติ๊กกลับคืนนะตัวนี้ อ่า ตัวแรกตัวเดียวนะครับ จากนั้นกดย้อนกลับ โอเค ทีนี้เราจะทำการลบแอปตัวที่เราลงตอนที่เราช่วยในการใส่ Gmail นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราใส่เมลแล้วเราลบทิ้งได้เลย นะครับ เข้าไปที่แอปแบบนี้นะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาหาแอปที่เราติดตั้ง อ่า ตัวนี้รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวขอเลื่อนหาแป๊บหนึ่ง เนี่ยครับ ตัวนี้กดเข้าไป กด uninstall เลยครับ ลบทิ้งเลย อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ restart เครื่องเลยนะครับ restart เครื่องเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนที่เราเซตเครื่องมันจะยังถามหาเมลอีกไหม หรือมันจะให้เรากดข้าม เนี่ย Wiko นะครับ มือถือรุ่นนี้กำลังตีตลาดนะครับ คนเริ่มใช้เยอะแล้ว แต่ก่อนนี่ จะเป็นมือถือโนเนมนะที่ออกมาใหม่นะครับ แต่ตอนนี้เริ่มเริ่มทำ เริ่มทำเครื่องที่โอเคออกมาละ เริ่มนี่สี่พัดนะครับตัวนี้ อ่ะ ตอนนี้รอให้มันบูตขึ้นมานะครับ จะใช้เวลานิดนึงเนาะ เวลาที่เราเซตค่าครั้งแรกนี่ มันจะใช้เวลานะครับ ดังนั้นต้องใจเย็นนะ บางท่านนี่คิดว่ามือถือค้างนะครับ อันนี้มันไม่ค้างนะ ปกติทั่วไปนะครับ อันนี้รอสักครู่ โอเค ขึ้นมาแล้ว ทีนี้เราทำการเซตค่าเครื่องครับ เราจะเซตค่าเครื่องใหม่อีกรอบนึงนะครับ อ่ะ ก็กดถัดไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้มันถามหาซิม เรายังไม่ใส่ซิมนะ เพราะว่าเราถอดซิมออกนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นตั้งค่าเป็นเครื่องใหม่ ตอนนี้มันเช็คเมลนะครับ มันจะเช็คเมลอีกรอบนึง ดูว่ามันจะเห็นเมลที่เราใส่เข้าไปไหม Checking อ่ะ ตอนนี้รอนะครับ รออย่างเดียว มือถือต้องมีเน็ตนะครับ อ่า เนี่ยครับ เห็นไหม บอกว่า Account เพิ่มเข้าไปแล้วนะครับ แสดงว่าตอนนี้เราก็ทำการสามารถติดตั้ง อ่า เซตค่าได้เลยนะครับ เซตค่าได้ พูดผิดพูดถูกต้องขอไว้นะครับ จุดไหนเนาะนะครับ โอเค ทีนี้มาดูต่อนะครับ ตอนนี้ก็รออย่างเดียวนะครับ มันจะใช้เวลานานหน่อยนะนะครับ ในการเซตค่าครั้งแรกเนี่ย ต้องใจเย็นนะครับ มือถือ Wiko ดี ถ้าดูจากราคาก็เป็นมือถือที่ดูอยู่ในระดับกลางๆนะนะครับ อ่า แต่ตอนเนี้ยมือถือออกมาใหม่ๆหลายรุ่นนะครับ ทำออกมาราคาถูกมากนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น oppo vivo xiaomi นะครับ realme พวกเนี้ยนะครับ samsung ทำออกมาใหม่นะครับ หลายรุ่นราคาประมาณสักสาม สามพันถึงห้าพันนี่ แรมสาม แรมสี่ก็มีนะครับ เช่น realme Redmi เก้าอย่างเงี้ยนะครับ ราคาประมาณสัก สามพันเก้าร้อย แรมสี่ ความจำหกสิบสี่ ก็ถือว่าสเปคโอเคนะ เนี่ยถ้ามันขึ้นมาแบบนี้ก็กดเซตไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหม ตอนนี้ก็กดข้ามได้ละนะครับ เครื่องก็พร้อมสำหรับการใช้งานนะครับ โอเค ก็เรียบร้อยครับ หลังจากที่เราทำการไปแก้ปัญหาในระบบนะครับ กว่าจะเข้ามาจุดนี้ได้ก็ถือว่าโอเคเนาะ ยากพอสมควรนะครับสำหรับ Android เจ็ด โอเค ท่านไหนที่ติดปัญหาตรงไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้คำแนะนำเนาะ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ